ถ้าคุณรู้จักผม หรือรู้ว่าผมกำลังจะมา คุณก็คงไม่ต้อนรับผมแบบนั้น ก่อนอื่นผมต้องบอกพวกคุณเลยว่าผมไม่ได้โกรธ และผมก็ไม่ได้คิดจะลงโทษอะไรพวกคุณด้วย ผมเข้าใจดีว่าพวกคุณทำไปเพราะเจตนาดี ต้องการป้องกันอาชญากรรม หาคนผิดหรือของที่ผิดกฎหมาย แต่พวกคุณบกพร่องด้วยกันอยู่2ประการ ประการที่1พวกคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมไม่ทราบว่าคุณยังจำได้หรือเปล่า มาตรา 93 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ห้ามไม่ให้ค้นสิ่งของของใครในที่สาธารณสถาน
ครับ
นอกจากมีเหตุอันควรสงสัย ว่าบุคคลนั้นครอบครองของเพื่อใช้ในการกระทำความผิด หรือมีไว้ซึ่งของซึ่งกฎหมายถือว่าเป็นความผิด พวกคุณขึ้นไปบนรถแล้วก็ค้นดักเลย โดยไม่ปรากฏข้อสงสัยว่ามีเหตุพิรุธยังไง พวกคุณค้นไปสุ่มๆเผื่อเจอเท่านั้น หรือมีใครจะเถียงว่าผมพูดผิด พวกคุณบางคนอาจจะได้รับรายงานมาว่ามีผู้โดยสารครอบครองของเพื่อจะใช้ประกอบอาชญากรรม หรือเป็นของที่ขโมยมา หรือเป็นของผิดกฎหมาย มีไหม มีใครได้รับรายงานมาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ข้อบกพร่องประการที่2พวกคุณมากันแค่หยิบมือเดียว แต่แห่ขึ้นไปบนรถอย่างกับเล่นงูกินหาง พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าบนรถไม่มีผู้ร้าย และถ้ามี แล้วมันมีอาวุธปืนอย่างผม พวกคุณก็จะถูกยิงตาย และบาดเจ็บกันทั้งหมด การปฏิบัติหน้าที่พวกคุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองทุกลมหายใจเข้าออกกว่าพวกคุณจะเติบโตมาเป็นนายดาบนายสิบเนี่ยกรมตำรวจเขาลงทุนลงแรงไปกับพวกคุณไม่ใช่น้อย เงินทุกบาททุกสตางค์มันมาจากภาษีอากรและหยาดเหงื่อของประชาชน พวกคุณต้องถนอม รักษาชีวิตและร่างกาย เสี่ยงก็แต่เมื่อจำเป็น หรือเมื่อ